ชาร์จย้อนกลับคืออะไร สอนวิธีใช้หน่อยครับทำคลิปสอนวิธีใช้ ยกตัวอย่างเช่นครับเวลาที่สหายจะชาร์จมือถือใช่ไหมปกติก็จะเอาสายอ่ะมาเสียบชาร์จแบบนี้เนาะ ปกติจะเสียบชาร์จตัวนี้ เวลาเราเสียบมันก็จะเป็นการชาร์จเข้านะครับชาร์จเข้านะ แต่ทีนี้เนี่ยชาร์จย้อนกลับคืออะไร ชาร์จย้อนกลับก็คือมันจะชาร์จย้อนชาร์จออกไปให้เครื่องอื่นนั่นเอง อย่างเช่นนะครับเจ้าพ่อก็จะใช้เป็นสาย Type C to Type C นะ เพราะว่าอย่างเจ้าพ่อจะชาร์จให้เครื่องนี้นะ มันก็เป็น Type C ทั้งคู่เลยครับ ฉะนั้นจะใช้ Type C to Type C นี่สองหัวเหมือนกันเลยนะครับอ่ะเราเสียบปุ๊บปกติเราจะชาร์จเข้าเครื่องนี้ถูกไหมครับ แต่ว่าเราจะชาร์จออกมาย้อนกลับครับ ไปให้เครื่องนี้อาเจ้าพ่อก็เสียบเข้าไปเลยครับ นี่ก็เสียบเข้าไป เห็นไหมครับ มันก็จะชาร์จให้เครื่องนี้แล้วเนี่ยครับ อย่างตัวนี้แบตของเจ้าพ่อมันก็ค่อนข้างเยอะแล้วใช่ไหมครับ ดูสิครับสหาย ตัวเนี้ยเห็นไหมมันเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเล็ก เจ้าพ่อเข้ามาที่เมนูแบตเตอรี่ครับ เนี่ยครับ มันค่อนข้างเยอะนะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ สหายบางคนเนี่ยครับรู้สึกว่าเนี่ยแบตของเรามันเยอะมากๆครับ อยากจะแบ่งปันให้กับอีกเครื่องนึง และเครื่องนี้เนี่ยเห็นไหมมัน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองครับสหาย ว่าจะชาร์จย้อนกลับไปให้เครื่องนี้ซะหน่อย นี่ก็คือประโยชน์ของการชาร์จย้อนกลับนั่นเองครับสหาย และอยากให้เจ้าพ่อรีวิวอะไรกดติดตามคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับสหาย